นี่หลักการของไคเซนก็บอกอย่างเงี้ยคือ มันทำได้3วิธีนะ เลิกทำ นะลดหรือไม่ก็เปลี่ยนได้3ตัว เลิกลดเปลี่ยนเนี่ยนะ ตอนนี้ ภาษาอังกฤษคำว่ามุดะเนี่ยนะพวกเราเคยได้ยินมุดะ จอยมุดะแปลว่าอะไร สงสัยไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะ หน้าเหมือนก็ไม่ใช่นะ มุดะแปลว่าความสูญเปล่านะความสูญเปล่าคือสิ่งที่ทำแล้วไม่เกิดประโยชน์นะ ในปัจจุบันเนี่ยนะ เนี่ยในการทำงานของเราทุกคนเนี่ยนะมันจะมีอยู่7อย่างนะ เนี่ย3อย่างแรกเนี่ยนะเก็บมากไปขนย้ายไปรอคอยนานนะของเรานี่มีใครเจอไอ้ตัวนี้อยู่ในงานตัวเองบ้าง เก็บมากไปนะขนบ่อยไหมเนี่ย ย้ายไปย้ายมา
เพราะว่าอย่างสายไฟมาจากลายผลิตอ่ะพอเข้าโตถ้าแหล่งเต็มปุ๊บก็ต้องเก็บข้างล่างแล้วพอเราจะจัดงานข้างบนก็ต้องเอาข้างล่างออกก่อนเอาหาที่ไว้ข้างล่างเข้ามา
เอาขึ้นไป นะ เป๊ะเลยใช่ไหมนั่นแหละใช่ไหม
ตรงตัว
ใช่เลยเนี่ยนะก็ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรพวกนี้นะ คือ หนึ่งผลิตก็มากไปนะสองเก็บก็ไม่ได้นะ ใช่ไหม ตัวนี้อันที่สองก็บอกเวลาทำงานนะเวลาทำงานก็จะมีสองอย่างเช่นงานที่มันซับซ้อนมากๆเนี่ยนะเช่น งานบางอย่าง ถามหน่อยตอนนี้นะ บริษัทของ